Nissan Teana J สามสิบสอง นะครับ รถคันนี้มีกุญแจรีโมทปกตินะครับ รีโมทกดได้ ปกติทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเวลากดปุ่มสตาร์ทนะครับ เงียบนะครับ ไฟหน้าปัดไม่โชว์นะครับ ซึ่งผิดปกตินะครับ กุญแจก็เป็นดอกที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวทำการแก้ไขใหม่นะครับ ครับ หลังจากใช้เครื่องสแกนตรวจเช็คนะครับ ในระบบนะครับก็มีปัญหานะครับ มีโค้ดสีแดงขึ้นนะครับ บนจอนะครับ ถ้าโค้ดสีแดงขึ้นนะครับ น่าจะมีอุปกรณ์เสียนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการรื้อตรวจเช็คหาสาเหตุนะครับ ว่ามีอุปกรณ์ชิ้นไหนเสียนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนอะไหล่ที่เสียนะครับ ตรวจเช็คระบบไฟนะครับ ลงทะเบียนระบบ smart key ระบบ immobilizer เรียบร้อยนะครับ กุญแจทุกดอกใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบนะครับ เหยียบเบรกครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้ Nissan Teana J สามสิบสอง รถมีอาการเหมือนในคลิปนะครับ บนหน้าบนหน้าปัดเรือนไมล์ขึ้นรูปพวงมาลัยรูปปุ่มสตาร์ทหรือรีโมทกดได้นะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทแล้วรถเงียบนะครับ ไม่มีอาการตอบสนองอะไรเลย หรือมีสัญลักษณ์นะครับ ไฟ key ขึ้นโชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์แล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ แก้ไขได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ หรือถอดซ่อมถึงที่นะครับ จบหน้างานได้เลยนะครับ รีโมทก็ใช้งานได้นะครับทำงานครบทุกระบบนะครับ ใช้อะไหล่ของใหม่มือหนึ่งแท้ศูนย์นะครับ